สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะเป็นรีวิวที่สามของค่ำคืนนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับที่เราจะมาทำรีวิวเก็บผลงานกันนะครับในรหัสรุ่นแปด แปดหนึ่งสองนะครับแปดหนึ่งสองกับ แปดหนึ่งสอง เอ็น มาสองตัวนะครับรหัสรุ่นเดียวกันมีสองสีสีดำกับสีทรายนะครับผมก็เลยขอรวมเป็นคลิปวิดีโอเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดสีดำดูก่อนนะ ขออนุญาตเอาเอาโต๊ะมาเสริม กล่องใหญ่กล่องยาวนะครับนี่ครับ นี่คือจากโรงงานนะครับ Double Bell เราจะเห็นว่า โรงงานให้มาแค่ปืนกับแมกกาซีนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็จะมีตัวปั่นแม็กมาให้นะครับสำหรับ เอช เค ไม่มีสายสะพายมาแถมเหมือนมาแถมมาเหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัว ถ้าเป็น เอ เค ของ Double Bell เนี่ยจะมีสายสะพายแถมมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นพวก เอ็ม โฟร์ หรือ เอช เค จะไม่มี นะครับตัวนี้ เป็นรหัสรุ่น สี่หนึ่งหก เอ็น นะครับ เอช เค สี่หนึ่งหก เอ็น โมเดลนี้นะครับ นี่สีดำ เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็น สีทรายนะครับ ถ้าเป็นสีทรายเนี่ยหน้ากล่องจะระบุเป็นแปดนะครับแปดหนึ่งสองแล้วก็มีตัว S อยู่ด้านด้านหลังนะครับก็คือถ้าเป็นรหัส S ของ Double Bell เนี่ยจะเป็นสีทราย นี่ครับ เหมือนกันครับเปิดกล่องมาก็จะมีหนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตัวปั่นตัวปั่นแมกกาซีน อ่านี่เป็นตัวปั่นแมกกาซีน อย่างนี้นะครับนี่คือสีทราย ถ้าเทียบรุ่นกับ <coughs> ถ้าเทียบรุ่นกับ อี เอ็น ซี เนี่ยจะเท่ากับ อี เอ็น ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หกก็ที่เป็นชุดหน้ายาวนะครับสิบสามนิ้ว เอ่อตัวนี้ มันจะระบุตรงข้างๆปืนนี้นะครับเพื่อน เป็น เอช เค สี่หนึ่งหก เอ็น นะครับในรุ่นนี้นะครับกิ๊บมือก็จะเป็นทรง Tango Down นะครับ Upper Lower ก็จะเป็นของ เอช เค เลย ชุดหน้าเป็นชุดหน้าแบบสวยๆสีทรายสีนี้ก็แจ่มนะเทียบรุ่นกับตัวของ อี เอ็น ซี แล้วสู้กันได้เลยนะครับถ้าเป็น อี เอ็น ซี เนี่ยจะเป็น Gearbox Gen สาม นะครับเท่ากับ Gearbox Gen สาม ให้ภาพ ให้มือให้กล้อง จับดูภาพก่อนเนาะ ผมขออนุญาตเอากล่องมาวางดีๆก่อน โอเคนะครับ จากโรงงานมาอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามาแค่ตัวปืนกับแมกกาซีนนะครับดังนั้นถ้าเป็นในส่วนของอุปกรณ์พร้อมเล่นเนี่ย ทางเราจะจัดเป็นตัวลูกกระสุนนะครับ หนึ่งถุง สี่พัน นัดนะครับแล้วก็กล่องชาร์จตัวสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยกับแบตเตอรี่ตัวหกร้อยห้าสิบเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราคิดจะคิดแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือ อุปกรณ์พร้อมเล่นสามชิ้นตรงนี้นะครับในมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีค่าจัดส่งเคอรี่ต่อกระบอกนะครับต่อกระบอกเนี่ยสามร้อยสามสิบ บาท เราคิดแค่ สองร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับตัวปืนเนี่ยเพื่อนๆครับสองสีนี้ราคาเท่ากันนะครับ หกพันสองร้อย บาท บวกกับอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะเท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทชุดพร้อมเล่นเนาะวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยครับเพื่อนๆทุกคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code แตะอยู่ตรงใต้ชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับทุกคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code แตะอยู่แปะอยู่ตรงใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆเพื่อนๆเพียงแตะนะครับเพียงแต่แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ถ้าดูจากมือถือนะครับจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code และเบอร์โทรศัพท์ปรากฏขึ้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถแอดทาง Facebook หรือทาง ไลน์ เข้ามาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมพวกเราได้นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นี่คือเพจใหม่ของเรานะครับถ้าเป็นเพจเก่าของเรานั้นที่ชื่อว่าร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันนั้นถูกปิดไปแล้วนะครับเพราะว่ามีคน มีคนใจดีนะครับใจดีเกินไปนะครับกดรายงาน Facebook ว่า ทางร้านเราได้ทำการขายอาวุธปืนนี่ครับแล้วก็ Facebook เขาก็มาตรวจสอบดูว่าเราลงรูปปืนเยอะเกินไป แล้วก็อาจจะมีใส่ราคาในโพสต์ของ Facebook ดังนั้น Facebook เขาก็เลยมองว่า มันผิดมาตรฐานชุมชนก็เลยปิดไปนะครับ เราก็เลยถามไปว่าเออเราลงรูปปืนไม่ได้เหรอเราลงรูปปืนได้แต่เราห้ามใส่ราคานะครับทาง Facebook ตอบมาว่าไม่ให้ขาย นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนจริงอาวุธปืนแบงก์กันหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธอะไรก็ช่างที่เป็นปืนถ้าเกิดไปลงขายถือว่าผิดกฎ Facebook ดังนั้นเขาก็เลยทำการปิดเพจเราไปเราก็เลยต้องเปิดใหม่ขึ้นมานะครับดังนั้นเพจที่ชื่อว่าช่างยนต์ บี เอ็ม โฟร์ นะครับกับเพจที่ชื่อว่าหจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันนะครับนั่นคือเพจสำรองของเราสองเพจนี้เป็นเพจที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เราจะลงแต่รูปสวยๆของปืนที่เราทำรีวิวแล้วนะครับไว้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook เผื่อเพื่อนๆอยากดูมุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังนะครับเข้าไปกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ก็ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop นะครับพิมพ์อย่าลืมใส่ แอท ข้างหน้านะครับ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ค้นหาใน ไอ ดี ไลน์ นะครับเราพิมพ์ว่า แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop แอดทักไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมของปืนในแต่ละรุ่นที่ลงใน YouTube นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับตัวนี้มาเรากลับมาเรื่องปืนของเรานิดนึง ดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับ อ่ะให้กล้องดูฝั่งนี้กันบ้างเนาะสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ เลือกพี่เสียดายน้องอ่ะสีดำก็ดุดันสีทรายก็สวยจัดนะครับ ความยาวตัวปืนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับยาวอยู่ที่แปดสิบสองเซนติเมตรนะครับเพื่อน ยาวอยู่ที่แปดสิบสองเซนติเมตร แล้วก็ถ้าเป็นความสูง ความสูงก็จะอยู่ที่ เก้านิ้วนะครับรวมแมกกาซีนแล้วประมาณนี้นะครับแปดถึงเก้านิ้วแปดสิบสองลงกล่อง solid case นี่ลงได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่แบบไม่ต้องใส่เก็บเสียงนะถ้าใส่เก็บเสียง silencer เพิ่มมาเนี่ยจะลงกล่อง solid case หรือกล่องพลาสติกที่เรามีขายไม่ได้กล่องอย่างดีนะครับกล่องอย่างดี ชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเป็น สิบสามจุดห้า นิ้วนะครับสิบอ่าเป็น สามสิบสี่เซนติเมตรหรือสิบ สิบสาม สิบสาม นิ้วครึ่งนะครับ สิบสาม นิ้วครึ่งเป็นชุดหน้า เอช เค นะครับ เอาตัว stand ตั้งมาก่อนมาเอานี่ รายละเอียดสองตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่สี เรามาดูเรื่องของ ส่วนหน้าส่วนหลังนะครับ เป็นแบบส่วนหน้าส่วนหลังแบบ อ่า นี่ครับ ส่วนหน้าส่วนหลังแบบทรง จี เอ็น พี หรือทรงทรอยนะครับ สามารถพับได้นะครับ พับได้ แผ่นคัดปอกตรงนี้สามารถ เอช เค นี้นะ สามารถแขวนได้นะครับ เนี่ย ขึ้นคันลังได้นะครับ ขึ้นคันลังได้ แล้วก็กดปุ่ม มาเหมือนกับ เอ็ม โฟร์ ทั่วไปนะครับ กดตรงนี้ นะ กดตรงนี้ เมื่อกี้ผมกดตรงนี้นะ ปุ่มดันลูกเลื่อนนี่นะครับ ของฝั่งนี้ของปืน เนี่ย เวลาเราขึ้นคันลัง อย่างนี้เห็นไหมครับ แผ่นคัดปอกเปิด ตัวลูกเลื่อนหลอกเนี่ยค้างนะ ค้างทำไมค้างเพื่อให้เรา ปรับ hop นะครับ เห็นไหมมันจะเป็น hop สายแบบปรับหมุนนะครับ hop สายแบบปรับหมุน ปรับหมุนได้นะครับ ดันไปด้านหน้าลูกเหิน คลายมาด้านหลังลูกมุดนะครับ แล้วเรากดตรงนี้ที่ผมกดนะครับ นี่มันก็จะดีดแผ่น ลูกเลื่อนหลอกเนี่ยกลับไป ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ปุ่มนี้ดีกว่า ตรงนี้ชัดกว่าน้องอ่ะ ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มดันลูกเลื่อนนะครับ ซึ่งทำมาหลอกให้เหมือนกับปืนจริง ซึ่งใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ เอ็ม โฟร์ เอช เค เหมือนกันหมดเนาะ เหมือนกันหมด ปุ่มปลดแม็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับโหมด ก็จะมีโหมดในการยิงแบบ safe semi แล้วก็ full auto นะครับ safe semi full auto grip มือนี้ จับมาในองศาเนี่ยจะเอียงมาด้านหลังนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นทรง Tango Down นะครับ grip มือทรงนี้แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวผมผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าองศามัน จับแล้วรู้สึก เข้ามือดีนะครับ ลาย grip มือก็เป็นลาย Tango Down ทรง original ของ เอช เค นะครับ <coughs> รางหน้าของ เอช เค เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีทรายเนี่ยเขาแปะรางมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ ติดอุปกรณ์เสริม ติด grip มือหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ และด้านบน ราง ยี่สิบ มิลนะครับ ราง ยี่สิบ มิล ชุดหน้า สิบสามจุดห้า นิ้ว สวยๆ อย่างนี้เลย ปรับโหมดปลดแม็กไก safe ทุกอย่างแจ้งไว้หมดแล้ว พันท้าย อ่ะ มาดูพันท้าย พันท้ายเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ ห้า ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า สุดนะครับ มันปรับได้ ห้า ระดับ นะ พันท้ายเป็นทรงพันท้าย ทรงพันท้ายก็จะเป็นทรงพันท้ายเครนนะครับ ทรงพันท้ายทรงดีบอยอะไรพวกนี้นะ แบบนี้เลย งานนี้เป็นงานจากค่าย Double Bell ซึ่งราคา หกพันสองร้อย บาทเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นของ อี เอ็น ซี ในโมเดลนี้จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้นะหกพันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนี่ หกพันเก้าร้อย หรือ เจ็ดพันสองร้อย จะจะอยู่ประมาณนี้ราคาของ เอช เค แต่ตัวเนี้ย ใน body โลหะนะเพื่อนๆนะราคา หกพันสองร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีทรายเนี่ยเลือกเอาก็ไม่แพงเนาะแล้วก็จัดชุดอุปกรณ์จัดแบบจัดตัวชาร์จไปเล่นเนี่ยในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ถือว่าค่อนข้างคุ้ม ภายใน gearbox นะครับก็เป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กนะครับอันนี้จากโรงงานนะแล้วก็ gearbox เป็น gearbox บูทขนาด แปด มิลนะครับอย่างที่เราเปิด gearbox ของ Double Bell ดูในรีวิวหลายๆรีวิวเนาะก็ถือว่าทำงาน ทำงานออกมาค่อนข้างดีนะโรงงาน Double Bell ใช้อุปกรณ์ภายในอ่าใช้อุปกรณ์ภายในของ เอส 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 ของ Energy นะครับของ Mac คือของแต่งภายในนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนๆนะเราสามารถใช้ของแต่งทั่วไปได้หมดนะครับแต่งแรงแต่ง speed ทีมงานที่ร้านแต่งได้หมดถ้าเป็นของ Double Bell ตอนนี้เรา test หลายๆรุ่นแล้วค่อนข้างผ่านและงานค่อนข้างดีสีเสือเก็บมาเนียนมากนะฮะตอนนี้เรารู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ เราเหลือแค่น้ำหนักที่เรายังไม่รู้เราดูน้ำหนักกันนะครับ เจ้าสองตัวนี้น่าจะหนักเท่ากันเลยนะเพื่อนๆนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่านี่ บางตัวเลขด้วยได้ละ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมนะครับหรือประมาณสามกิโลกับอีกหนึ่งขีดสามกิโลสองขีดตีไปก็แล้วกันนะครับประมาณนี้วิธีการใส่แบตเตอรี่เล่นนะครับเล่นอย่างนี้นะ สไลด์ท้ายเข้าออกแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาเราจะกดเอาท้ายออก นี่เราดึงตรงนี้ เออโทษทีเราดึงตรงนี้นะดึงดึงให้สุดนะแล้วก็สไลด์ออกได้เลย คือเวลาเราสไลด์ท้ายเรากดแล้วเลื่อนใช่ไหมครับกดแล้วดึงเลื่อนแต่เวลาเราออกเราดึงเห็นไหมครับตัวแกนตัวนี้มันจะลดตัวลงมาดึงมาให้สุดแล้วดึงออกแบบนี้นะครับ เจอกับพันท้ายสายแบตเตอรี่บวกลบนะครับสีแดงสีดำ แบตเตอรี่อ่ะอันนี้ชาร์จแล้วนะครับเมื่อกี้ถ่ายรีวิวตัว แปดหนึ่งสามแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยแบตมันหมดไปนี่เปลี่ยนก้อนให้แล้วนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนหลังบ้านด้วยนะครับ เรามาใส่แบตเตอรี่เล่นกันใส่เข้าไปนะครับปึ๊บเข้าไป เสียบ แบบนี้นะครับอ่าลืมบอกไปเราสามารถกด แก้มสองข้างนี้ออกนะครับแล้วเอาแบตเตอรี่มาใส่ตรงข้างๆนี้ได้ด้วยนะครับแต่ผมแนะนำใส่วิธีนี้ง่ายสุดจากที่เราวิเคราะห์แล้วนะครับวิธีนี้ใส่ตรงแกนพันท้ายเนี่ยเอาท้ายเข้าออกได้ง่ายที่สุดนะครับจริงๆมันสามารถใส่จากแผ่นตรงนี้ ด้านข้างนี้ได้ด้วยนะครับแล้วร้อยสายมาแต่ว่าเวลาเราจกหรือว่าเราดึงสายเนี่ยมันจะ ค่อนข้างยากนะฮะใส่อย่างนี้จะจะค่อนข้างโอเคกว่านะผมแนะนำอ่ะนี่ครับเวลาใส่ก็ดึงลงแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ มาเรามาฟังเสียงกันนะครับ auto นะครับ safe semi full auto โอเคปืนอยู่ในตำแหน่ง safe นะครับ ต่อไปใส่ลูกกระสุนนะครับ ก็เหมือนแม็กของ อี เอ็น ซี ทั่วไปนะครับ ถ้าเรา เอาไขควงแบน จิ้มลงไปตรงนี้นะครับ แล้วดันมาด้านหน้านะครับ เราจะถอดตัวนี้ออกได้นะครับ แต่เราต้องเอายางตัวนี้ออกก่อนนะ ยางดันแม็กตัวนี้ ยางมันจะเป็นยางกลมๆนะครับ ดึงออกมาแล้วเราดันตัวนี้ออก ปีกตัวนี้เปิดออกมาปุ๊บจะเจอกับ เฟืองที่ปรับหมุนแม็กเหมือน เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ทีนี้ Double Bell เขาแถมตัวนี้มาเพื่อนๆ ตัวปั่นแม็กที่ทำทำงานได้ค่อนข้างง่าย ใส่ลูกเข้าไปแล้วเรา ปรับหมุนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราเปิดฝาตัวนี้ นะครับ ใส่ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เข้าไป อ่ะผมลืมบอก Mac เอช เค เนี่ย จะเป็นทรงของ เอช เค นะครับ สามารถเอาของ อี เอ็น ซี มาใส่ก็ได้ สามารถใส่ Mac เอ็ม โฟร์ ของ Double Bell ของ อี เอ็น ซี ของ Golden Eagle คือ Mac ทั่วไปใส่ได้หมดอะ Mac จี เอ็น พี Mac จี เอ็น จี นะครับ เพราะมันเป็นรูปแบบของทรง เอ็ม โฟร์ ทรง เอ อาร์ เหมือนกันหมด ใช้ Mac ร่วมกันได้หมดนะครับ แมกกาซีนสำรองนะ แต่ถ้าเป็น P Mac ที่เป็น Mac Stand Loader เนี่ย ผมบอกก่อนว่าต้องเลือกยี่ห้อนะครับ เพราะบางปืนบางตัวเนี่ยเลือกยี่ห้อมากเลยสำหรับ P Max เนี่ยที่ขายที่ร้านทุกวันนี้ต้องใช้คำว่า test ให้คุณลูกค้าเวลาแต่งปืนในเกือบทุกตัวนะ เพราะ P Max นี่มันค่อนข้างเลือก body ปืน ไม่ใช่ว่า Mac ไม่ดีนะ แต่องศามันไม่ได้ก็ยิงไม่ออกนะครับ ถ้าใครจะใช้ P Max ก็แนะนำให้เลือกยี่ห้อดีๆก็แล้วกันเนาะ โอเคครับ เรามาใส่ลูกลงตรงนี้นะครับ เชออกก่อนมันเกินนะ สามร้อยนัด เดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ก่อน ปั่นแล้วลูกกระสุนจะขึ้นตรงนี้นะครับ ปั่น อ่า นี่เต็มแล้วนะครับ อ่า เอาลูกอัดใส่ให้เต็ม เดี๋ยวเราจะไปยิงทดสอบหลังบ้านด้วย ดูกลุ่มกระสุน โอเค ปิดฝา ปืนอยู่ในตำแหน่ง safe นะครับ safe อยู่ อ่า เคาะเช็ค เปิดเครื่องวัดความเร็วกระสุน เดี๋ยวดูความเร็วกระสุนนะครับ ว่าจะเร็วเท่าไหร่เนาะ Full auto นะครับ rate สิบสี่ สิบห้าบอลนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นมาตรฐานนะ ความแรง สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อย บวกนะครับ ความแรง อ่า สี่ร้อยสิบสอง ก็ความแรงก็เป็นมาตรฐานที่ สี่ร้อย บวก สี่ร้อยสิบเจ็ด อ่ะ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสิบเก้า นะครับ ก็ สี่ร้อย บวกบวก ประมาณนี้ ตกไปไหนละ ขอยืมหน่อยครับถุงเงิน แมวช่างแบงค์นะครับ ชอบเล่น แมวเหมียวป้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกัน เล่นกับแมว ไฟฉาย โอเคครับ เจอไฟฉายแล้วนะ มาครับ เนี่ยเวลาเราปั่นจนลานแม็กซ์สุดนะครับ มันจะมีเสียงนี้เกิดขึ้นนะครับ นี่คือลานเต็มแล้วนะฮะ ให้พอนะครับ ถ้ายังปั่นต่อ ลานอาจจะขาดได้นะครับ ระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ วันนี้มามุมนี้นะพอดีมีรถมาจอด เห็นไหมครับ ลูกจะวิ่งแบบมุดๆลงนะฮะ ผมอยากจะต้องปรับ hop up นะครับ ดันเฟืองไปด้านหน้านิดนึง อ่า นี่ ให้ลูกมันโด่งขึ้นมานะครับ นะเห็นไหมครับ นี่ลูกขึ้นมาแล้ว อันนี้เกิดอะไรขึ้น นี่ดันเกิน ดันเกินมันเหินใช่ไหมครับ ผมก็คลายนะครับ คลายลงมา เอาละตรงนี้ละสวยงามนะครับ ดูออโต้นะครับ หมดแล้ว หมดแม็กเลยตัวนี้ save นะครับ ก็ถือว่าปืนเดิมๆจากโรงงานนะครับ ปืนเดิมๆจากโรงงาน ยิงกลุ่มกระสุนไปเป็นเส้นเลยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ อย่างที่บอกครับ ใครที่ชื่นชอบก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ add เฟซ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ หกพันสองร้อย บาท ไม่แพง แล้วงานดีด้วย body โลหะนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับ อี เอ็น ซี เอ่อ อี เอ็น ซี สำหรับ Double Bell ดี บี นะครับ ดี บี แปดหนึ่งสอง S สีทราย ถ้าเป็น แปดหนึ่งสอง จะเป็นสีดำนะครับ ถ้ามีรหัสต่อท้ายว่า S เนี่ยจะเป็นสีทราย วันนี้ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบในช่วงโควิดนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ